ข้าวบดีเหนียวนุ่มดีเนาะ เส้นจะเหนียวนุ่มดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่คู่หมดทุกคนกลับคืนมาพบกับสาวลาวอีกแล้วเนาะ มื้อนี้สาวลาวก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวลาวก็เลยมาลวกข้าวปุ้นแห้งเนาะ เป็นหยังเจ้าก็สาวลาวจะมาลวกข้าวปุ้นแห้ง เพราะมี FC ผู้หนึ่งเนาะมีน้องผู้หนึ่งเพิ่นถามว่าโอ้เอื้อยอยู่อยู่พุ่นก็ได้กินข้าวปุ้นอยู่บ่ ได้กินข้าวปุ้นหยังได้กินข้าวปุ้นสดอยู่บ่มีคนเฮ็ดข้าวปุ้นสดอยู่บ่เนาะ ก็เลยได้มาเฮ็ดคลิปสั้นๆให้เพิ่นเบิ่งเนาะ อยู่นี่อยู่นี่ได้กินข้าวปุ้นแห้งเนาะ ซื้อข้าวปุ้นเป็นห่อจังซี่แหละเนาะ มาลวกมาต้มเอาเนาะข้าวปุ้นสดแบบคืออยู่บ้านเฮาอยู่เมืองไทยเมืองลาวบ่มีเนาะ เฮาก็ได้ซื้อข้าวปุ้นแห้งเป็นห่อจังซี่แหละมาเฮ็ดเนาะ มาลวกเอาเนาะโอเคมื้อนี้สาวลาวก็จะจะมาเฮ็ดคลิปสั้นๆเนาะ มาลวกข้าวปุ้นเนาะคำบ่ดี มื้อนี้สาวลาวสิลวกข้าวปุ้นไปซุมหมู่อยู่โรงงานเนาะเพิ่นบอกให้ลวกข้าวปุ้นก็เลย คือฉวยโอกาสเนาะฉวยโอกาสเฮ็ดคลิปสั้นๆลวกข้าวปุ้นให้น้องเบิ่งเนาะให้ FC อันอยู่เมืองลาวเบิ่งเนาะ ว่า อยู่นี่ กินข้าวปุ้นหยังเนาะเฮ็ดแนวใดเนาะเราเราจะค่อยมีข้าวปุ้นกินเนาะแต่ข้าวปุ้นสดๆเพิ่นคั้นใหม่ๆคืออยู่บ้านเราแม่นบ่มีเนาะ เราก็เลยได้กินข้าวปุ้นแห้งแนวนี้เนาะ เราก็ซื้อข้าวปุ้นมาเป็นห่อจังซี่เนาะ แต่สาวลาวมักกินข้าวปุ้นสาวลาวก็ซื้อมาเป็นแก๊สเนาะ แต่มักข้าวปุ้นยี่ห้อนี้ มันจะบ่เส้นใหญ่เส้นน้อยปานใดเนาะมันจะเส้นส่ำนี้เนาะ ข้าวปุ้นแห้งเรามาลวกเอาเนาะมาต้มเอาเนาะ โอเคมื้อสาวลาวสิหาผู้คนไปลวกเนาะเรามาลวกนำกันได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องหมู่คู่มาทุกคน โอเคเรามาเปิดน้ำใส่หม้อเนาะ น้ำสาวลาวจะใส่ประมาณส่ำนี้เนาะน้ำสาวลาวก็จะใส่หลายหน่อยนึงเนาะเพราะบ่อยากให้อั่น เส้นมันขาดแล้วน้ำมันเหนียวเนาะ ใส่หลายหน่อยนึงเพราะว่าสาวลาวต้มสองห่อเนาะ น้ำก็ประมาณนี้ โอเคเราก็มาจีกเนาะ สาวลาวมักข้าวปุ้นเส้นส่ำนี้เนาะเส้นบ่ใหญ่บ่น้อยเนาะ บ่มักเส้นใหญ่ปานใด บัดนี้สาวลาวก็นำ ข้าวปุ้นมาใส่เนาะ แต่สาวลาวจะบ่ท่าให้น้ำมันฟดเนาะสาวลาวจะใส่ข้าวปุ้นเลยเนาะ ก็แล้วแต่บางคนก็มักให้น้ำฟดเนาะแต่สาวลาวหั้นนั่น ต้มน้ำแล้วก็เอาข้าวปุ้นใส่เลยเนาะพอน้ำฟดข้าวปุ้นมันก็คำบุรี ได้เนาะเส้นมันก็คำบุรีได้เนาะ บางคนหั้นเฮิ่นการถ้าให้น้ำฟดก่อนเนาะจะเอาข้าวปุ้นมาใส่แต่สาวลาวก็ใส่พร้อมเลยเนาะสองมัดน้ำสาวลาวก็จะใส่อ้าวหลายๆหน่อยนึงเนาะโอเคบัดนี้เราเอาข้าวปุ้นแห้งใส่น้ำแล้วเนาะเราก็ปิดฝาเมียนเนาะถ้าให้น้ำมันฟดเนาะเพื่อนๆบัดนี้น้ำเริ่มร้อนเริ่มฟดแล้วเนาะเส้นก็เริ่มอ่อนโตแล้วเนาะนี่คนอยู่นี่มันกินข้าวปุ้นแห้งหมดเนาะเพราะบ่ได้มีข้าวปุ้นสดขายเนาะเพราะบ่ได้มีไผเฮ็ดข้าวปุ้นสดขายเนาะเพราะมันเฮ็ดยากเนาะส่วนใหญ่เพิ่นก็ซื้อข้าวปุ้นแห้งจั่งซี้แหละมาไว้ต้มมาไว้หยังกินเองเนาะมื้อนี้สาวลาวก็ต้มสองห่อสาวลาวก็มักเส้นประมาณนี้เนาะเส้นน้อยแบบนี้เนาะสาวลาวมักต้มแบบเอาน้ำใส่แล้วก็เอาเส้นใส่พร้อมเลยเนาะหลายคนเพิ่นก็มักให้น้ำฟดก่อนแล้วจะเอาเส้นใส่เนาะส่วนส่วนสาวลาวแม่นเอาเส้นใส่พร้อมน้ำเลยเนาะพอน้ำมันฟดเส้นมันก็เริ่มอ่อนโตไปเลยเนาะส่วนหลายคนอยู่นี่ก็มักกินข้าวปุ้นแห้งเนาะเพราะบ่มีข้าวปุ้นสดให้กินเนาะมันบ่ดีได้สาวลาวก็จะมักเส้นส่ำนี้เนาะบ่ให้มันแหลวหลายแล้วบ่ให้มันแข็งหลายเนาะอันนี้สาวลาวก็จะเอาเลยประมาณนี้เนาะอันนี้เราก็มอดไฟสาวลาวเป็นหยังสาวลาวจะค่อยมักใส่น้ำหลายเพราะว่าบ่ให้เส้นมันนอนก้นเนาะเนี่ยเราใส่น้ำหลายก็เป็นผลดีเนาะเพราะบ่อยากให้เส้นมันติดก้นเนาะเวลาเราต้มเราก็จะคนไปเรื่อยๆเนาะบ่ให้อันพยายามบ่ให้เส้นมันนอนก้นเนาะบ่ให้มันติดก้นหม้อเนาะสาวลาวก็ได้แล้วปิดไฟเนาะนี่เส้นมันเนาะสาวลาวจะเอาขึ้นมาให้เบิ่งเนาะข้าวบ่ดีเหนียวนุ่มดีเนาะเส้นจะเหนียวนุ่มดีเราบ่เอาสุกหลายเนาะโอเควันนี้เรานำไปล้างน้ำได้เลยเนาะเราก็นำเส้นมาล้างเนาะโอเคจู้เราก็นำเส้นของมาฟอกลงหม้อที่ว่าเรานั้นเนาะมันเรามาแช่น้ำสำคัญเด้อล้างให้มันเวลาเวลาเราล้างเราล้างให้มันให้มันจนเย็นพุ่นละเนาะคันบ่เย็นเส้นเรามันสิอั่นบูดไวเน่าไวเนาะล้างให้มันหมดน้ำเมือกพุ่นละเนาะ นี่เราก็ไหลน้ำออกเนาะ ไหลน้ำร้อนน้ำอุ่นออก เปิดน้ำใส่แล้วเราก็ไหลน้ำออก ให้มันล้างเส้น ล้างให้เส้นจนเย็นพู้นล่ะเนาะ ให้ความเมือกออกเนาะ เส้น ขาวงามดี บัดนี้เรามาจับเส้นเนาะ น้ำเราก็เฮ็ดไหลๆจั่งซี้เนาะ ให้มันล้างเส้นเนาะ เส้นเราล้างดีแล้วเราก็มาจับเส้นเนาะ จับเส้น นี่เราจับ เราก็มาใส่กระสอบเนาะ กระสอบ สาวลาวก็จะจับไปเรื่อยๆเนาะ มาใส่ บัดนี้ข้าวปุ้นสาวลาวก็แล้วแล้วเนาะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นจั่งซี้เนาะ นี่เด้อ อยู่ อยู่ที่เพิ่นก็ได้กินข้าวปุ้นแห้งเนาะ แต่เราก็ต้มเอาเนาะ ต้มเอาแบบนี้เนาะ แล้วแล้วข้าวปุ้นแห้งสาวลาวเนาะ ต้มออกมาก็หน้าตาจั่งซี้เนาะ ข้าวปุ้นสดแม่นบ่มีซื้อเนาะ เราก็ได้กินข้าวปุ้นแห้งแบบนี้เนาะ โอเค ขอบใจหมู่คู่หมดทุกคนเด้อที่ให้กำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสาวลาวเลยเด้อ เพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้สาวลาวก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่ภายในคลิปหน้า บาย.